คุณ
ฮะ
ยังอยากกินอยู่บ่อ่อมกบนะ
อุ้ยอยากกินตัวไม่ได้กินนานแล้ว
<laughs> ว่าสิไปยิงกบให้ซั่นดอกหว้ามื้อนี้
งั้นเก็บผักส้มปล่อยไว้รอเลยนะงั้น
โอ้ยอย่าเว้าปานนั้นมันสิบ่หมานแน่ย่าเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา เลาะยิงกบอยู่ตามหนองสาครับพี่น้องพอดีแม่บ้านผมเพิ่น อยากกินกบซะแล้วล่ะครับพี่น้องปีนี้บ่ได้ไต่กบกันเลยเพราะว่า ฝนมาช้าแล้วเขาเจ้าดำนากันเบิดก่อนก็เลยบ่มีหม่องไต่ครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวหายางไล่ กบลงโตนเอ้ยโอ้ย หาไล่กบโตนหนองสาก่อนครับพี่น้อง น้ำหนองสาก็เพิ่งเต็มใหม่วัง 2-3 มื้อแล้วครับพี่น้องวังฝนมานั่นล่ะ บ่รู้ว่ากบมันมาอยู่หยังเด้อ ได้ยินเสียงโดดอยู่ในป่านี่ครับพี่น้อง <laughs> ว่ามันกบอยู่ล่ะครับพี่น้อง ไล่มาทั่วหนองสาแล้วเพิ่งเห็นนี่ล่ะเพิ่งเห็นโตนตัวเดียวนี่ล่ะน่าสิตัวบ่ใหญ่ดอกฟังเสียงโตนบ่ใหญ่ปานใด โตนลงแจนี่ผมว่ามันสิโมกโกกแถวๆนั่นล่ะ ผมว่าสิพาขึ้นลัดอยู่พุ่นครับพี่น้องกกอะลางพุ่น <laughs> อยู่สูงๆเนี่ยจึงยิงง่ายไปลุยกันครับพี่น้อง โมกโกกขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เดาผิดคิดว่ามันสิมาโมกโกกอยู่หม้องนี้ พุ่นโมกโกกอยู่หม้องเก่าพุ่นบักไกลเลยเด้อบัดนี้ เอาวัดดวงเบิ่ง จังได โอ้ย่านบ่ถึกอยู่ครับพี่น้อง ฮะคือสิถึกบ่ เฮ้ย ถึกบ่อุ้ยถึกถึกถึกครับพี่น้อง อุ้ยถึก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 โอ้ย ฟุกเสยเหรอครับพี่น้อง ผมว่ามันบ่ถือเห็นมิดเลย เดี๋ยวเด้อ ตัวแรกก็แม่นมานเลยครับพี่น้อง โอ้ย มาเกาะอยู่นี่เด้อบัดนี้ เอ๊ะ ขึ้นกกใหม่จังยิงง่ายอยู่น้ำฟังมัน ยิงยากครับพี่น้อง ตัวงามแล้วครับพี่น้อง อุ้ยนิ่งๆเลย ผีเด้อครับพี่น้องตัวนี้กำลังงามๆใส่พอดีเลย หนองสาหน่วยแรกก็มันได้โตโลดครับพี่น้องถือว่ามานอยู่ไปเดี๋ยวไปย่างเลาะหนองสาหน่วยอื่นต่อครับพี่น้องเพียเห็นอีกไป เลาะมาสีหาหนองสาแล้วครับพี่น้อง <laughs> บ่เห็นกบโตนพ่อโตอึดคักเด้อกบปีนี้ผมว่าสิเบิ่งหนองสาน้อยนี่แล้วถ้าบ่มีกบโตนก็ คือสิหมานตัวเดียวซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมา ว่าแม่นๆล่ะครับพี่น้อง ยังมีโศกอยู่เด้อ <laughs> มาเดี๋ยวจอบเบิ่งตัวนี้กันก่อนล่ะครับพี่น้อง โอ้ หมกโกกขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง พูนน่ะ ไปขึ้นอยู่แจพุ่น มาแก้แต่นอตัวนี้ เดี๋ยวผมว่าสิพาย่างอ้อมไปข้างหลังนี่ครับพี่น้อง อ้อมไปข้างหลังแล้วก็วนมาจอบอยู่แจนั่นน่าจะได้ ระวังแต่งัวตื่นเห็นละไป เห็นขึ้นอยู่แถวแถวแจนี่แหละครับพี่น้อง ต้องย่องๆไปเดี๋ยวมันสิตื่น ระวังงัวตื่นพร้อม ถึงงัวตื่นกบก็ตื่นคือกัน เห็นโตแล้วครับพี่น้อง จังไดคิดว่าสิถือกอยู่เด้ครับพี่น้อง อุ้ยถือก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 อยู่ถือกอยู่ถือกอยู่ เดี๋ยวย่างไว้เบิ่ง ขึ้นบักไกลนึงต้นอยู่แจพุ่นยังได้มาขึ้นพี่วันนี้ เพิ่น ลักขึ้นกัน โดนคือเก่า เด้อย่านมันหลุด แค่คักเด้อกบตัวนี้โอ้ยอย่าห้องอย่า แค่คักเด้อกบตัวนี้ไหม อุ้ย ถือขาครับพี่น้อง ถือขาน้อยเดียว เกือบไม่ได้กิน พี่ครับพี่น้องตัวนี้ ซ้ำๆกันกับตัวแรกนั่นละอุ้ยจบเจียอยู่เด้อยังมาพอกันอยู่ <laughs> ว่ามันสิมานตัวเดียวแล้ว <laughs> ผมว่าสิกลับเลยแหละครับพี่น้อง สองตัวนี่ก็ <laughs> พอกินอยู่ดอกสองคนพอกินแรงอยู่ดอกสองคนหนึ่งปะ ฝนมืดมาอีกแล้วครับพี่น้อง
ได้กี่ตัว
ได้มาสองตัวอยู่เด้
โอ้ยไปแต่เช้าได้สองตัวเองเหรอ
ได้แค่นี้แหละดีแล้วที่ได้นั่น เจ้าย้อนเจ้าของเว้ารัดไว้แล้วว่าสิเก็บสมปอยมาใส่ละสมปอย
เก็บมาแล้วเด้
<laughs> ก็สั่นจัดเลยนะ
อุ้ยค่ำๆแหละจังเฮ็ด
เดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันก่อนนะครับพี่น้อง เบ้ยมันจีแกงออมแนวใดเนาะบาดนี้ครับพี่น้องเบิ่งเทิงน้ำมันเทิงหยังเอาลงกระทะสิเฮ็ดแนวใดนี่
สิคั่วกบให้สุกก่อนนั่นแหม
ว้ายขัวกบก่อนจังใดเบิ่งปรุงเครื่องปรุงหยังแล้วครับพี่น้องพี่เบิ่งแหน่พี่
คั่วแบบคั่วหนูนั่นแหมคั่วกบให้สุกก่อนจึงเติมน้ำทีหลัง
วู้
เอาละเด้
เอาโลดส่วนสิ
ว้า
เพิ่นสิขัวกบแบบขัวหนูว่าซั่นครับพี่น้องเอาเลยเด้อบาดนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง เป็นทรงเด้อสิคั่วให้มันสุกเลยบ่นี่
แม่น
คั่วสุกคักๆแล้วก็เติมน้ำ คือจั่งขัวหนูนี่
แม่น
คักละบาดนี้ครับพี่น้องขัวกบ ผัดดีๆขัวดีๆให้มันเหลืองๆแล้วจั่งเติมน้ำแล้วก็จั่งสิเอาผักนี่ลงครับพี่น้องผักกาด นี่บ่ไอ้ผักส้มป่อยที่ว่าเก็บมาได้เช้าบู๊ยจนเหี่ยวเบิดครับพี่น้องเพิ่นเก็บมาได้เช้าอีหลีอย่างเดียวพุ่น <laughs> ผักจนเหี่ยวเบิดได้แง่เดียว มีลูกโดดแล้วก็ มีไอ้ ผักอีตู่ซ้ำนี่ล่ะอันนี้ใส่ทีหลังแม่นบ่
ใช่
เติมน้ำแล้วจั่งใส่อ้าวคักละบาดนี้ครับพี่น้อง
กระเด็น
มันบ่คาวแม่นบ่กบอะ แต่
จ้ะ
เขาเจ้า
อุ้ยหนูยังคาวกว่าเลย
แต่เขาเจ้าผัดกบเขาเจ้าก็ยังผัดอยู่ดอกเนาะบ่คาวดอก
เฮ็ดโลดถ้ามันกินได้
<laughs> ย่านแต่คาวเดียวเบิดนั่นล่ะ เบ้ยมีหยอดน้ำพร้อมเด้อครับพี่น้อง
อุ้ยเดี๋ยวมันแห้งเกินไป
<laughs> คือจั่งขั่วหนูอีหลี เติมแล้วบ่น้ำสุกแล้วแม่นบ่นั่น
เติมแล้ว
<laughs> เอ้าคักอยู่ดอก
เดี๋ยวเราอ่อมมันก็สุกอีก
คักเป็นคักล่ะครับพี่น้องบาดนี้ เบ้ย พอแล้วแม่นบ่น้ำนี่ผักหลายอยู่เด้พี่
พอแล้ว เดี๋ยวมันก็ยุบผักนั่น
บ่เอ้า ผักเติมลงไป ใส่ผักบาดนี้ครับพี่น้อง จักเพิ่นปรุงพอดีบ่พอดีแล้วเด้อ
พอด
พอีดีเลยแม่นบ่ซิมเบิ่งแล้ว
กะเอา <laughs>
<laughs> เอาปิดฝาโลด เดี๋ยวท่าเบิ่งไอ้ขั่วหนูซั่นขั่วกบนำกันเด้อครับพี่น้องบาดนี้ ส้มปลานิล เป็นแต่คืออยู่เด้ครับพี่น้อง ใส่ดมเบิ่งกันนะ
กลิ่นคือกบปลาโดอยู่เด้
บ่
อื
<laughs> กินน่าสิเป็นแต่เป็นอยู่ซั่น
ม กิน กินเหมือนที่โชยๆอยู่ตลาดนัดเลย
ว่า <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิเปิดทอดเบิ่งกันครับพี่น้อง
อืม
สุกแล้วบ่
อุ้ยสุกแล้ว
ปื๊อ โอ้
อุ้ย
น้ำเหลียงอุยหุย
มันย่อยๆเลยอ่ะ
ซิมเบิ่งแหน่ แซ่บ
อืมใช่
แซ่บอีหลีแซ่บอีเหลน
อีหลี
<laughs> ยงมายงมา มาบาดนี้ มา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 ครับพี่น้อง
เอาไว้ เอาไว้ตรงนี้
เอาพี่บ่ มา เอาไว้พี่ก็ได้ดอกนะ มาลอง ขั่วกบนำกันเด้อบาดนี้ขั่วกบสูตรแม่บ้านผม อย่างเดียวเลยบ่มื้อนี้
อย่างเดียว
เอากินซ้ำนั่นได้เจ้าของ
โดด
โดดๆแล้วครับพี่น้องโล่งๆขอซิมเบิ่งแหน่เด้อบาดนี้
ๆอุ้ย ยิ่งชิมยิ่งอร่อย คิดฮอดครัวหนูเลยอืม
บ่ นี่ครับพี่น้องลองก่อน โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บ หอม หอม เครื่องหอมคุอย่างโอ้แจ่วก็บ่มีมื้อนี้ บ่ได้ตำแจ่วให้บ่
นี่ไงแจ่วนี่นี่
ให้บ่
กินแค่นั้นแหละได้มาแค่สองตัวเนาะ
<laughs> กินให้เบิดตัวสองตัวนี่ก็ได้
อุ้ยหมดอยู่แล้วนี่เอาขาหลังเลย
มันเป็นแบบว่า บอกบ่ถืกแซ่บ ไปหามันหาแนวแซ่บๆก่อน โอ้ เพิ่นสับละเอียดเลยเด้อ ได้มาบ่หลายเพิ่นสับแบบละเอียดเลย บ่รู้สิกินหม่องใดก่อนเลย ขาโต้ยก่อนล่ะ โอ้ พี่ อยู่พี่ตัวนี้ขาโต้ย
มีต้องหลายอัน
ถือว่าเด็ดครับพี่น้องสูตรนี้ คั่วกบ แกงคั่วกบ เดี๋ยวผัก
น้ำอร่อยอะ
รสชาตินี่ซึมเข้าฮอดเนื้อกบครับพี่น้อง เพิ่นใส่ตะไคร้ คั่วตะไคร้เห็นบ่ คั่วตะไคร้แบบเครื่องแบบเดียวกันกับเครื่องไอ้คั่วหนูเลยครับพี่น้อง หยอดมันพร้อมพุ้นแหล้ว แซ่บของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง แซ่บ <laughs> โอ้ มีคำบรรยาย
อุ้ย
โอ้ หาขาโต้ยบ่พ้อแหม
เพิ่งกินอันเดียวเอง ไหนล่ะ
คักคัก โอ้ นี่
เอา
โอ้ เผ็ดบักพริก <laughs> กัดไปหน่อยเดียวก็เผ็ดแท้วะ
ใส่ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้ง หรือว่าเผ็ดพริกอันนี้เหรอ
กัดไปคำเดียว บ่ถึงเคิ่งพร้อม พี่ครับพี่น้อง ขาโต้ยใหญ่ๆ โอ้ ถ้วยใส่มันก็ไม่ถ้วยเดียวนะ
แบ่งกัน
ไอ้กบไอ้ตลาดกับกบไอ้ธรรมชาติ ต่างกันหม่องกระดูกนะครับพี่น้อง กระดูกกบ กบเลี้ยง กบตลาดเนี่ยมันสิแข็งๆเนาะ แม่นบ่ ส่วนกบธรรมชาติเนี่ยมันสิพลอยๆ เนื้อมันสิแซ่บกว่า แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้มักคือว่า
แต่ก่อนข้อยอยู่กรุงเทพฯ ข้อยยังกินแต่ตลาดเลย
แยกบ่ออกเลยมาความแตกต่าง พอมากินกบธรรมชาติแล้วติดใจ โอ้ แซ่บไปเยอะ <laughs> เสียดายได้น้อยโพดเนาะ รอบหน้าเฮ็ดให้กินแบบนี้อีกนะเด้อ คือบ่ได้กินโดนก็บ่จักดอก น่าสิเป็นเทื่อแรกเนาะปีนี้ ไปกินกบกัน เพราะว่าบ่ได้ไต่ครับพี่น้องปีนี้
ข้าวเขียวมาแล้ว
กว่าน้ำสิมา <laughs> ข้าวเต็มท่งเบิดแล้ว สิไปไต่จั่งใด๋ เดี๋ยวข้าวเขาเจ้าเต็มท่งอยู่ ไปย่างหม้อไฟไปก็ <laughs> ฮ้องใส่แล้ว เจ้าของนาเพิ่น <laughs> ถือว่าบ่ผิดหวังอีหลีครับพี่น้อง แซ่บอีหลี
แซ่บน้ำ
มันเข้าแบบว่า เครื่องมันเข้าแบบ เข้าในตัวกบ แซ่บไปเบิด กบมันแซ่บอยู่แล้วเนาะ เฮ็ดหยังก็แซ่บ สุดยอด โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง <laughs> ย้านกินบ่ทันแม่บ้านผม <laughs> ปะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับพี่น้อง เอาพี่เบาเสือย่านกินบ่ทัน ยากจริงๆ เสียน้อยแซ่บเนาะ คันมันหลายมันบ่แซ่บเด้